นี่คือ Mister Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ เบื้องหลังการกลับทิศที่โหดร้ายของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ในรอบ เจ็ด เดือน ผมเชื่อว่านักลงทุนหลายคนที่นั่งดูตลาดหุ้น เมื่อคืนวันพฤหัสที่ผ่านมาคงรู้สึกเหมือนกันว่า นี่ฉันกำลังนั่งรถไฟเหาะตีลังกาอยู่หรือเปล่านะครับ ตลาด Wall Street เนี่ยเปิดตลาดวันพฤหัสเนี่ยด้วยความคึกคัก เพราะว่าผลประกอบการของ NVIDIA เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลประกอบการระดับปีศาจนะ ออกมาดีกว่าคาดแบบสุดๆ แล้วก็เหนือทุกความคาดหมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขกำไร ตัวเลขรายได้ และโดยเฉพาะรายได้จากธุรกิจคลาวด์ที่โตแบบ year on year มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ในชั่วโมงแรกเนี่ยดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ เนี่ยพุ่งไปแถวๆประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วจู่ๆก็มีแรงขายฟ้าผ่าลงมานะ เกิดแรงเทขายแบบเรียกว่า intraday reversal นะ เป็น intraday reversal ที่รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เดือนเมษาปี ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะฮะ โดยดัชนี NASDAQ เนี่ย ตัว NASDAQ ร้อยนะ ร่วงลงมาจากจุดสูงสุดของวันเนี่ยประมาณ ลบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว การเห็นหุ้นหรือว่าดัชนีใดๆเนี่ยลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ จึงขออนุญาตเอาคลิปนี้ พอดแคสต์นี้มาวิเคราะห์กันว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับ อย่างแรกผมคิดว่าคำว่า เอ ไอ Reality Check ก็คือแม้ผลประกอบการมันดีเนี่ย แต่เหมือนตลาดยังตั้งคำถามว่ามันยังดีไม่พอหรือเปล่านะครับ NVIDIA เนี่ยออกมาเนี่ยผลการดำเนินงานออกมาดีกว่าคาด แต่ตลาดเนี่ยเริ่มตั้งคำถามที่ลึกซึ้งกว่านั้น เช่น เม็ดเงินลงทุนมหาศาลใน เอ ไอ เนี่ยจะสร้างกำไรกลับมาได้จริงใช่ไหม แล้วก็การให้ NVIDIA เนี่ยเปิดบวกมาประมาณบวก สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ราคา after hour เนี่ยก่อนเปิดตลาดเนี่ยบวกไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ จะจบลงด้วยการลบประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ คือหายเนี่ย market cap หายประมาณ สี่แสนล้านจากจุดสูงสุด ตรงเนี้ยมันสะท้อนให้เห็นว่าขาแช่งทำงานสำเร็จ ขาแช่งคือกลุ่มที่มองเรื่อง bear market นะ ชี้ให้เขาชี้ให้เห็นถึงรูรั่วของงบการเงิน ซึ่งเจ้าเก่าคนเดิมครับ ก็คือคุณไมเคิลเบอร์รี่นะ ไมเคิลเบอร์รี่ตั้งข้อสังเกตว่า NVIDIA เนี่ยมีลูกหนี้การค้าหรือว่า Accounts Receivable เนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ สามแสนสามหมื่น ล้านเหรียญ จากไตรมาสก่อนหน้านี้ สองหมื่นสามหมื่น บอกถูกตั้งคำถามว่า เฮ้ย คุณมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่รายได้คุณมาจากลูกหนี้การค้ามันแปลว่าคุณยังเก็บเงินไม่ได้ เฮ้ย อันนี้คือการปั่นตัวเลขทางบัญชีหรือเปล่า ไมเคิลบูเร่ตั้งคำถามนี้ กับอีกเรื่องนึงก็คือ NVIDIA เนี่ยถ้าไปดูรายได้ของเขานะ มาจากลูกค้าหลักๆคือ สี่ ราย เรียกว่ากลุ่ม Hyperscaler มีใครบ้าง Microsoft Google Amazon แล้วก็ Oracle คิดเป็นยอดขายเนี่ยมหาศาลมากเกินกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของบริษัท คำถามคือถ้าใครคนใดคนหนึ่งสะดุด หรือว่าอยู่ดีๆผู้พัฒนาชิป เอ ไอ คนอื่นนะอย่าง เอ เอ็ม ดี อย่างเงี้ยอยู่ดีๆเขาหันไปซื้อชิปจาก เอ เอ็ม ดี เอ่อ เอ เอ็ม ดี แทน NVIDIA อาจจะเจ็บหนักทันทีนะเพราะว่าพึ่งพาลูกค้าแค่เพียงไม่กี่ราย นะครับตรงนี้มันก็เลยทำให้หุ้น Big Tech ตัวอื่นเนี่ยโดนหางเลขไปด้วยไม่ว่าจะเป็น Amazon Microsoft Apple เมื่อคืนก็ถูกปรับฐานลงมารุนแรงด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนักลงทุนเริ่มมองว่าถ้าตัวเลขในบัญชีถูกตั้งคำถามแบบนี้มันแปลว่า valuation ที่เห็นตอนนี้อาจจะแพงเกินจริงหรืออาจจะเข้าขั้นว่าแบบที่ Michael Burry เขาชี้ให้ตลาดกลัวนะนี่มันคือการ fraud ครั้งใหญ่หรือเปล่าอันนี้คือข้อที่หนึ่งครับก็คือมันมีการถูกตั้งคำถามในงบของ NVIDIA นั่นเองนะครับข้อที่สองนะครับก็คือข่าวดีของเศรษฐกิจเนี่ยมันกลายเป็นข่าวร้ายของดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนวันพฤหัสเนี่ยมีอีกตัวเลขหนึ่งก็คือตัวเลขการจ้างงานของเดือนกันยาเนี่ยออกมาปรากฏว่ามันดูดีเกินคาดครับก็คือมีการตัวเลขการจ้างงานนั้นกลับมาค่อนข้างดูดีทีเดียวเมื่อเทียบกับสองเดือนก่อนหน้านี้ที่กลายเป็นว่าออกมาแล้วตลาดกังวลว่าเศรษฐกิจอเมริกาจะอ่อนแรงอ้าวตัวเลขเศรษฐกิจดีแล้วทำไมอ่ะมันกลายเป็นดาบสองคมครับเพราะในเวลาปกติเนี่ยเศรษฐกิจดีคือข่าวดีแต่เวลาเนี้ยตลาดคาดหวังอยากให้เฟดลดดอกเบี้ย ตัวเลขเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมันก็แปลว่าเฟดไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาหรือเปล่าอันนี้ก็ตั้งคำถามและอีกอย่างหนึ่งครับว่า มันออกมาแล้วนะว่าตัวเลขการจ้างงานของเดือนตุลาและเดือนธันวาซึ่งสองตัวนี้จะประกาศต่อมาเนี่ยปรากฏว่า ตัวปฏิทินเศรษฐกิจที่จะประกาศตัวเลขการจ้างงานของสองเดือนนี้ จะออกวันที่สิบหกธันวาทุกคน ซึ่งมันเป็นการออกหลังจากวันที่เฟดประชุมไปแล้ว นั่นแปลว่า เฟดจะประชุมครั้งต่อไปโดยที่ไม่ได้เห็นตัวเลขการจ้างงานที่เป็นปัจจุบันเพราะตัวเลขการจ้างงานปัจจุบันจะออกหลังจากที่เฟดประชุมมันจึงเพิ่มโอกาสให้เฟดไม่สามารถทำอะไรกับดอกเบี้ยได้เพราะไม่เห็นตัวเลขคือ ไปประชุมแบบตาบอดอ่ะเอ้ามานั่งประชุมกันตัวเลขการจ้างงานเป็นยังไง สมมุติเจอโรม พาวเวลพูดมานะ เจ้าหน้าที่เฟดก็จะบอกว่าอ๋อเรายังไม่ทราบครับนายมันจะออกวันที่สิบหก อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะประชุมดอกเบี้ยกันยังไง อย่างนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันเราคงดอกเบี้ยไว้ก่อนตลาดผิดหวังเรื่องนี้ครับ ตลาดผิดหวังเพราะตลาดอยากให้ เฟดลดดอกเบี้ย เจอโรม พาวเวลจริงๆแล้วในใจเขาก็คงอยากลดนะนะถ้าไม่มีเรื่องเงินเฟ้อทรัมป์เองก็อยากจะลดดอกเบี้ย แต่นี่คือข้อเขาเรียกว่าพอตัวเลขการจ้างงานเศรษฐกิจมัน delay มันทำให้เฟดเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้และตลาดก็ตอบรับด้วยการเทขายทันทีนะครับตัวเลขต่อมาครับเหตุผลข้อที่สามก็คือ นกครีบูนมันเริ่มเตือนภัยในเหมืองถ่านหินแล้ว รู้จักนกคีรีบูนกันไหมทุกคน นกคีรีบูนเนี่ยเขาบอกว่าในสมัยก่อนนะ เวลาคนงานเหมืองถ่านหินเนี่ยเข้าไปเนี่ย เขาจะเอานกคีรีบูนหรือนกขมิ้นเนี่ยเข้าไปในเหมืองด้วยนะครับ ถามว่าเพราะอะไร ถ้านกเนี่ยคีรีบูนมันเริ่มมีอาการดิ้น หรือเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข หรือเริ่มตาย แสดงว่าอากาศข้างในเหมืองมันเป็นเป็นพิษ คนงานในเหมืองก็จะรีบวิ่งแล้วก็รีบหนีออกมาให้ทันก่อนที่มันจะมีปัญหาหรือว่าจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขา เขาบอกว่า Bitcoin อ่ะมันคือนกครีบูนของ Risky Asset ผมเคยเตือนไว้นะแล้วว่าว่า Bitcoin จริงๆแล้วมันเป็น proxy ของ เอ่อ ตัวสินทรัพย์ที่เสี่ยงที่สุด พอ Bitcoin มันมีการปรับฐานล่าสุดก็ลงมาต่ำกว่า เก้าหมื่น เหรียญเนี่ย มันก็เลยถูกตั้งคำถามว่าสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากที่สุด ปรับฐานรุนแรงที่สุดในช่วงเวลาที่แปลกประหลาดที่สุด มันแปลว่าตลาดโลกกำลังจะเข้าสู่โหมด risk off หรือเปล่า นั่นแหละ ก็คือแปลว่านักลงทุนจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอก แต่นักลงทุนที่เก็บกำไรมาแล้วตั้งแต่ต้นปี ตอนนี้เขาพยายามจะลดสินทรัพย์เสี่ยงออกก่อนหรือเปล่า โดยสินทรัพย์ตัวแรกที่เขาเอาออกก็คือ Bitcoin นะฮะ ปัจจัยข้อที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยทางเทคนิคนะ นั่นก็คือตัว Option ที่มีการ expire รวมถึงตัว วิกซ์ Index นะ ที่เป็นตัวเลขที่ดูว่า Put กับ Call Option ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เป็นยังไงเนี่ย ปรากฏว่าวันศุกร์นี้นะ ก็คือวันนี้แหละ เป็นวันครบกำหนดสัญญา Option มูลค่าประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ดัชนี วิกซ์ Index เนี่ย ที่วัดความกลัวเนี่ย ตอนนี้พุ่งขึ้นมาอยู่ระดับ ยี่สิบหก จุด สูงสุดนับตั้งแต่เมษา แล้วก็ตัว Volatility NASDAQ ก็คือวัดความกลัวหุ้นเทคเนี่ย พุ่งขึ้นมาสูงกว่าตัว วิกซ์ นะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง จุด มันแปลว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยอยู่ในขาของการอาจจะ call position มาเยอะ ตอนนี้เริ่มปิด call position หรือเริ่มเปิด put อันนี้ยังไม่มีใครทราบนะฮะ แต่พอมันเป็นตลาดพอ วิกซ์ มันวิ่งพุ่งขึ้นมาอย่างเงี้ย พวกกองทุนที่เป็น algorithm trade หรือเป็นพวก เอ ไอ trade หรือพวกที่เทรดตามแนวโน้มอะระบบอัตโนมัติจะถูกบังคับให้ขายตามน้ำ คือเป็นการปิด force sell ซึ่งตรงนี้มันอาจจะยิ่งซ้ำเติมทำให้ตลาดเนี่ยมีการดิ่งเหวในช่วงเวลาที่ contract ของตัว options เนี่ยมันมีการปิดอยู่พอดี นั้นจริงๆแล้วคือการปรับฐานวันศุกร์เนี้ย ถ้าวันจันทร์วันอังคารมันยุติแล้วอาจจะพอบอกได้ว่าปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยมันมีผลในวันพฤหัสกับวันศุกร์ที่ผ่านมา แต่ถ้าวันจันทร์วันอังคารตลาดยังเลือกที่จะปรับฐานลงต่อ นั่นอาจจะหมายถึง risk off mode ของนักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดนะครับ อ่ะ บทสรุปสำหรับผมนะ เหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่ตลาดหุ้น NASDAQ แล้วก็หุ้น NVIDIA จากเปิดงบดีแต่กลายเป็นราคาหุ้นถูกเทเนี่ย ตอนนี้มันแปลว่า sentiment ณ ปัจจุบันเนี่ยเปราะบางกว่าที่เราคิด และแม้ว่า NVIDIA จะเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยม แต่เมื่อเจอกับส่วนผสมเรื่องความกังวลเรื่อง valuation ดอกเบี้ยที่ไม่ลด แรงขายทางเทคนิค รวมถึงการตั้งคำถามถึงความโปร่งใสหรือ <laughs> ตัวงบการเงินว่ามันถูกต้องหรือว่ามันแท้จริงหรือเปล่า แม้แต่พระเอกในตลาดอย่าง NVIDIA เองก็พยุงตลาดโดยรวมไม่อยู่ ล่าสุดนะครับ NASDAQ ก็ หลุดลงมาต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย วันเป็นครั้งแรกในรอบนับตั้งแต่ประมาณเดือนพฤษภาที่ผ่านมา ก็สัญญาณเทคนิคตรงนี้มันก็เริ่มเสียทรง แล้วก็แสดงให้เห็นว่าตลาดอยากปรับฐาน คำแนะนำก็เลยผมมองว่าช่วงนี้ผมเรียกมันว่า sober second thoughts mode ก็คือเป็นช่วงที่ตลาดจะเข้าสู่ช่วงของการเรียกว่ากลับมาดูความเป็นจริง กลับมาดูที่พื้นฐาน เพราะฉะนั้นใครที่ถือเงินสดอยู่อยากหาจังหวะในการลงทุน ตรงนี้อาจจะยังไม่ต้องรีบรับมีดนะ ที่กำลังกำลังร่วงอยู่ ขอให้รอว่าตลาดปรับฐานมีความชัดเจนเรื่องดอกเบี้ยในเดือนธันวา และ ให้ตลาดคือต้องให้โอกาสแหละ ต้องให้โอกาสเจนเซ่นหวง รวมถึงเหล่า bull camp คือคนอยู่สายกระทิงอ่ะในการที่จะออกมาอธิบายเหตุผล ว่าเฮ้ย NVIDIA เป็นยังไง อนาคตของ เอ ไอ เป็นยังไง และถ้าตลาดยังมั่นใจอยู่วันนั้น ผมคิดว่าคือวันที่เราจะสามารถทยอยกลับเข้าไปสะสมในหุ้นอนาคตแบบ Megatrend แบบ เอ ไอ ได้นะครับ สุดท้ายครับ ในวันที่ตลาดเปลี่ยนทิศเร็วขนาดนี้ คนที่อยู่รอดไม่ใช่คนที่กล้าที่สุดนะครับ แต่เป็นคนที่ใจเย็น มีสติ และมองภาพรวมได้เร็วที่สุด ประเมินสถานการณ์ได้ดีที่สุด และจัดพอร์ตอย่างกระจายความเสี่ยงได้ดีที่สุด สวัสดีครับ